จตช.ยันไม่หนักใจ ลุยสอบนายพลจอจานเอี่ยวพนันออนไลน์น้ำมันเถื่อน หากพบผิดเสนอผบ.ตร.ลงดาบทันที จเรตำรวจแห่งชาติเด้งรับคำสั่งผบ.ตร.ลุยสอบนายพลจอจานเอี่ยวพนันออนไลน์น้ำมันเถื่อนยันไม่หนักใจหากพบการกระทำผิดเสนอผบ.ตร.ฟันวินัยอาญาทันทีพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจตช.เปิดเผยว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ได้มีหนังสือที่ 0001 ผบ/32 ลง 13 กุมภาพันธ์ 2566 สั่งการให้ตนเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ปรากฏตามข่าวสื่อสังคมออนไลน์และสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นสารวัตรซัวซึ่งพัวพันธุรกิจการพนันออนไลน์และพาดพิงตำรวจระบุนามว่านายพลจอจานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและเรียกรับผลประโยชน์ทั้งยังพาดพิงถึงการเรียกรับผลประโยชน์น้ำมันเถื่อนซึ่งกรณีดังกล่าวจะตั้งคณะทำงานจากจเรตำรวจเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งพฤติการการกระทำผิดและบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อรายงานให้ผบ.ตร.ทราบภายใน 15 วันขอยืนยันว่าทางจเรตำรวจไม่มีสิ่งใดหนักใจหรือกังวลทุกอย่างให้เป็นไปตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงหากพบว่ามีข้าราชการตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดก็ต้องเสนอผบ.ตร.พิจารณาให้มีการดำเนินคดีทั้งทางอาญาวินัยต่อไปจตช.กล่าวทิ้งท้าย